โอเคนะครับวันนี้ก็จัดไปอีก หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเข้า True Money Wallet จากแอปหาเงินมาใหม่เลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็มีแจกเงินด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะได้ ตัวนี้ก็คอมเมนต์นะครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เลยเนาะใครที่อยากจะได้นะครับเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาเลยเนาะเพราะว่าผมก็จะแจกนะครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอนก็คือ สองร้อย บาทนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะทำการถอนยอดนะครับก็คือ สองร้อย บาทเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้นะครับตัวนี้ก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์มาเลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแจกให้นะครับ อ่ะผมก็ได้ทำการกดถอนไปนะครับในส่วนการทำงานของแอปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เรากดดูวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็จะมีวิดีโอนะครับขึ้นมาให้เราทำการรับชมเหมือนกับดู YouTube ปกติเลยนะครับ แต่ตัวนี้การดูแต่ละครั้งนะครับจะได้รับเหรียญมาด้วยเนาะ ซึ่งผมกดเข้ามาวิดีโอนะครับก็ จะดูได้ปกติเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะไม่มีโฆษณาด้วยเนาะจะดูคลิปไหนนะครับ จะดูช่องไหนนะครับ ตัวนี้ไม่มีโฆษณาเลยเนาะเราสามารถที่จะ search ดูได้นะครับ ซึ่งการดูแต่ละนาทีนะครับก็จะได้รับเหรียญด้านล่างมาเนาะเราก็นำเหรียญที่เราได้รับจากการดูคลิปนะครับ หรือว่าจากการฟังเพลงอะไรต่างๆเนี่ย มาทำการแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับ การทำงานประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ ดูคลิปนี้อยู่นะครับ สนใจอยากจะเล่นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำการติดตั้งแอปได้ตามผมเลยนะครับ
โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ กดไปที่ลิงก์โหลดใต้คลิปมาเลยนะครับ กดมามันก็จะพาเพื่อนๆนะครับเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูการดาวน์โหลดเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนะครับ ก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นกดเปิดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับ กดเปิดเข้ามานะครับ เราก็ทำการก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นตรงคำว่า enter code เนาะกดเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะพิมพ์โค้ดได้ตามผมเลยนะครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู เจ นะครับ เอส แอล หก เอ็ม นะครับ ตัวนี้นะครับการที่เราใส่นะครับจะได้รับในส่วนของ หนึ่งพันห้าร้อย coin นะครับฟรีๆเลยเนาะเป็น ดับเบิลยู เจ เอส แอล หก เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็กด confirm ได้เลยเนาะหลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงคะแนนนะครับมุมบนซ้ายเนาะก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ขั้นต่ำของเขาคือ สิบ บาทนะครับที่ถอนเข้า True Money Wallet เนาะสำหรับใครนะครับที่ อยากจะได้รับเงินเพิ่มเติมนะตัวนี้เราก็แนะนำให้มาดูวิดีโอเนาะเพราะว่าดูแต่ละครั้งเนี่ยจะได้รับเหรียญเยอะมากนะครับก็คือ หมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็ จะมีตรงนี้นะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมเนาะหรือว่าแอปพลิเคชันนะครับตัวนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ ทั้งหมดเลยเนาะสำหรับใครที่ขึ้นมาเยอะนะครับ เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดได้นะครับ
ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีการโหลดเนี่ยโหลดยังไงให้มันผ่านนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่ โหลดไปยังไงก็ไม่ผ่านนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีการเลือกแอปเนาะว่าต้องโหลดยังไงให้มันผ่านนะครับ อ่าอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดอันแรกเนี่ยถ้ามันมีคำว่าซูเปอร์นะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับโหลดผ่านก็จริงนะแต่ว่า เราก็ต้องทำภารกิจเนาะแต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นแอปที่เกี่ยวกับการพนันนะครับตัวนี้ผมไม่แนะนำให้ทำการโหลดเนาะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ อันนี้อันนี้นะครับคือสามอันแรกเนี่ย ก็เกี่ยวกับการพนันหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไม่แนะนำให้โหลดเนาะ แล้วก็อันไหนที่โหลดได้นะ ก็คือเกมอย่างนี้นะครับ เกมนี้ก็ผ่านเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็เคยโหลดมาแล้วนะวิธีการทำนะครับ เราก็
เอ่ออ่านก่อนเนาะก็คืออย่างแรกเนี่ยเขาบอกว่า get and open the app นะครับก็คือการกดติดตั้งแล้วก็เปิดเข้าไปที่ตัวแอปนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือการ เอ่อบางบางแอปนะครับ มันก็จะให้เราทำการเติมด้วยนะตัวนี้ไม่แนะนำให้เติมนะครับอย่างเช่นแอปนี้แค่เราดาวน์โหลดนะครับ เราก็ได้รับเหมือนกันเนาะก็จะเป็นเขาเรียกเป็นแท็กนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งแท็กเนาะเพราะว่าในแอปนี้นะครับดาวน์โหลด หรือว่าทำภารกิจได้ทั้งหมดสองแท็กนะครับ ก็คือกด get ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ เลือกที่จะไปทำการดาวน์โหลดได้เนาะ โอเค ตัวนี้ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือมันอาจจะบั๊กเราก็ไปแอปอื่นได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับ ก็คือ สำหรับใครที่ อยากจะหารายได้จากแอปนี้จริงๆเนาะเพราะว่าผมก็เพิ่งมีเวลานะครับ ก็เพิ่งได้มาอัปเดตแล้วก็มาสอนนะครับ เอ่อถ้าเกิดหน้าแรกเนี่ย ตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่โหลดเฉยๆนะครับ ไม่มีการเติมเงินเข้าไปเนี่ย ตัวนี้ผมก็แนะนำเนาะ นี่ก็กด get ไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดบางแอปมันก็ไม่มีนะครับ เนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ย มันก็จะเด้งเข้ามาหน้าต่างเมนูของการพนันนะ ตัวนี้ผมก็ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับใครที่ เอ่ออยากจะเล่นเนี่ย ตัวนี้ ก็คิดดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมขออนุญาตบอกแล้วกันนะว่าส่วนมากนะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราโหลดผ่านแล้วเนี่ย มันก็จะง่ายนะในสองการถอนเงินเนาะ อย่างเช่นเกมนี้แล้วกันนะครับ เอ็กซ์ โอ แล้วกันเนาะ เพราะเพื่อนๆบางคนอาจจะขึ้นแตกต่างจากของผมเนาะ ของผมก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะ เรากด get ได้นะครับ แต่บางแอปมันก็ไม่มีนะครับ นี่ถ้าเกิดบางแอปที่มันมีมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วเราก็ติดตั้งในสองแอปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปอ่านนะว่าเราต้องทำยังไงบ้าง หรือว่าเราแค่เล่นไปเฉยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนไป ติดตั้งแอปเนาะ ก็อันแรกก็เหมือนติดตั้งแอปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราผ่านแล้วเนาะ ถ้าเกิดเราผ่านในส่วนของการดาวน์โหลดแอปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ มากด get ตรงเหรียญได้นะ ตรงนี้มันก็จะเดินไปนะ ไอคนตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะเดินไปเก็บเหรียญไปเรื่อยเนาะ ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็แค่เก็บเหรียญ รอเก็บเหรียญนะครับ หลังจากที่มันเดินเสร็จเนาะ ถ้าเกิดเราอยากได้เหรียญเยอะก็อัปเกรดนะครับ อ่ะ อย่างแรกนะครับผ่านไปแล้วนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็ จะได้มาจากกิจกรรมในสองการดูวิดีโอตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรงดูวิดีโอเนาะ ก็จะมีวิดีโอนะครับขึ้นมาให้เราทำการรับชมเนาะ ก็เหมือนกับดู YouTube ปกติเลยนะครับ แต่ตรงนี้จะได้รับเหรียญมาด้วยเนาะ ซึ่งการดูแต่ละครั้งนะครับจะได้รับเหรียญด้วยเนาะ อย่างเช่นผมดูคลิปเอ่อ มิสเตอร์ Beast นะครับ ก็กดเข้าไป
We are going to spend twenty-four hours on top of one of the I'm starving.
นี่นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดผมดูคลิปนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเราสามารถจะกดเข้าไปดูได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็เหมือนซึ่งเราสามารถที่จะดูได้นะครับ แล้วก็ความคมชัดเนี่ยก็เท่ากับดู YouTube ปกติเลยนะครับ แต่ตรงนี้จะได้รับเหรียญด้วยนะ วิธีการได้รับเหรียญเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นดู สอง นาทีบ้างนะครับ ได้ สี่ร้อย เหรียญนะครับ ดู สิบ นาทีได้ หนึ่งพัน เหรียญเนาะ แล้วก็ดูสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับ ก็คือได้รับ แปดพัน เหรียญนะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะเลื่อนดูได้ปกติเลยนะครับ ก็ดูไปเรื่อยได้ ใครที่อยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่คือการหาแต้มนะครับในแบบที่สองนะครับ ก็คือถ้าหลักๆเนี่ยก็จะมี สาม ขั้นตอนนะครับใน สอง แอปนี้เนาะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะแนะนำที่มันได้เหรียญเยอะๆเนี่ยก็คือการชวนเพื่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเชิญได้จริงๆเลยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะทุกคนนะ ย้ำว่าทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้สามารถเชิญได้นะ วิธีการเชิญนะครับ กดมาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีให้เราส่งไปที่ Facebook หรือว่า Message นะครับ Twitter หรือว่า ไลน์ อะไรต่างๆนะครับ หรือเราจะแชร์เป็นลิงก์ก็ได้นะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่ส่งไปที่ Message นะครับ ก็จะมีลิงก์อยู่แล้วเนาะ เราสามารถที่จะคัดลอกเป็นลิงก์ก็ได้นะครับ แล้วก็มาวางใต้คลิปผมก็ได้ หรือว่าใครจะชวนเป็นแบบรหัสเชิญนะครับ ก็ได้เนาะ ส่วนรหัสเชิญของผมนะครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู เจ เอส แอล หก เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปใส่ได้นะ เพราะว่าตัวนี้ผมก็ใส่ไปแล้วนะ วิธีการใส่เนี่ย กดเข้ามาตรงช่องตรงคำว่าฉันนะครับ ตัวนี้ผมใส่รหัสของเพื่อนคนอื่นไปแล้วนะครับ ก็คือมันก็ใส่ไม่ได้เนาะ ก็คือวิธีการใส่คือกดตรงป้อนตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ใส่เนี่ยก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเนาะ ซึ่งเราก็ได้เพื่อนก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นภารกิจพิเศษนะครับ ที่เราจะได้รับจากการที่เราชวนเพื่อนเนาะ ก็จะเหมือนกับเหมือนมันเชื่อมต่อกันนะครับ connect กับกิจกรรมชวนเพื่อนเนาะ คือตัวนี้นะครับ วิธีการชวนนะครับก็ไม่ได้ยากนะ ก็คือเป็นการที่เรากดมาที่ลิงก์นะครับ แล้วดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเพื่อนเนาะ ตัวนี้เราก็จะได้รับสิทธิ์นะครับ หรือว่าเพื่อนเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ในของการเล่นตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันครบหนึ่งร้อยเนี่ย ก็จะได้รับเงินสามร้อยบาทนะครับ ต้องชวนประมาณ ยี่สิบกว่าคนเนาะ หรือประมาณเกือบสามสิบคนเลยนะครับ เพื่อที่จะถอนสามร้อยบาทนี้ได้เนาะ ซึ่งหากเราได้รับนะครับ มันก็จะมารวมกับตรงนี้นะ ก็จะเป็นเงินที่เราสามารถถอนได้นะครับ ก็จะเป็นเงินจริงๆเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกจำนวนเงินนะครับ เพราะว่าขั้นต่ำสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ก็จะมี สิบ บาท สิบห้า อ่า แล้วก็ สามสิบ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย สองร้อย ประมาณนี้เนาะ ซึ่งผมก็ถอนไปทุกยอดนะครับ ซึ่งผมถอนไปจากแอปเนี้ยประมาณ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วนะครับ ก็คือถอนไปเยอะมากนะครับ ก็ได้รับเงินมาทุกครั้งเลยนะ เงินก็จะเข้าทันทีเลยนะครับ หลังจากที่เรากดถอนเนาะ ซึ่งเราก็เลือกจำนวนเงินได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีเงินตัวนี้เยอะนะครับ พอที่จะถอนเนาะแล้วก็เลือกถอนได้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ วิธีการแก้เนี่ย ก็คือเขายังบอกว่าคุณต้อง คือเราต้อง แบบว่าต้องการอีกหนึ่งแท็กนะครับ เพื่อที่จะถอน สองร้อยเนาะก็คือเราต้องทำภารกิจนะครับ ส่วนใครที่เป็นสายชวนเพื่อนเนี่ย ตรงนี้ไม่แนะนำให้ทำนะเพราะว่า หลังจากที่เราเชิญเนี่ย ตรงแท็กอะไรต่างๆนะครับก็จะหายไปเนาะ ก็แนะนำเลยนะสำหรับใครที่ เป็นสายชวนเพื่อนตรงนี้ผมก็แนะนำแต่ว่าสายฟรีก็ ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเก็บยากนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ เป็นสายดูวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะเพราะว่าแอปนี้มันหาแต้มค่อนข้างจะง่ายนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะใช้เวลาว่างจริงให้เป็นประโยชน์นะครับ เราก็ดูไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ เก็บสะสม ถ้าเกิดครบ สิบ บาทนะครับ ก็ถอนไปเลยก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดต แล้วก็การสอนอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ แต่ว่าต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมก็ คิดว่าน่าจะมีแค่นี้นะหลักๆสามอย่างนะครับที่เพื่อนๆควรจะรู้เกี่ยวกับแอปนี้เนาะแล้วก็วิธีการหาแต้ม การถอนเงินอะไรต่างๆนะครับ สำหรับใครที่อยากให้สอนอีกในคลิปหน้านะครับ ก็แนะนำให้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่ อยากจะ อยากให้สอนแอปอื่นนะครับแบบละเอียดนะตอนนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ